วัดบางปะทุนนะครับก็อยู่ในคลองบางปะทุนนะครับผมพอหลวงปู่บุญที่เล่าเบื้องต้นว่าท่านมีคดีความที่เกี่ยวกับราชสำนักแล้วก็ท่านถูกให้ไปอยู่สงขลานะครับในสมัยรัชกาลที่สี่คาดว่าวัดบางปะทุนเนี่ยก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดแก้วไพฑูรย์
อืม
นะครับผมส่วนศาลาการประเรียนหลังนี้จะเป็นไงเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูแต่ก่อนอื่นเรามาดูผังก่อนนะครับผม
ครับ
จะเห็นว่า ผังของวัดแก้วไพฑูรย์เนี่ยจะอยู่ติดกับคลองบางปะทุนนะครับผมส่วนศาลาการประเรียนหลังนี้ก็อยู่ติดกับคลองบางปะทุนเช่นเดียวกันนะครับผม นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราดูแผนต่อไปอ่า
เดี๋ยวผมช่วยถือครับผมช่วยถือ
ขอขอดูแผ่นต่อไปนะครับผม แผ่นต่อไปนี้จะเห็นว่าเป็นแบบแปลนเก่านะครับผมสมัยรัชกาลที่ห้านะครับผมที่ว่าส่งช่างมาถ่ายแบบก็คือเป็นศาลาใต้ถุนสูงนะครับผมแล้วก็มีเสาแล้วก็มีฝาประกลที่แกะสลักอย่างงดงามนะครับผม แผ่นต่อไปอ่า อันนี้อันนี้คือภาพถ่ายเก่าในประมาณพุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้านะครับผมจะเห็นว่า
นี่คือภาพก่อนบูรณะ
มีการแบบน้ำ คลองบางปะทุนเนี่ยมันก็อยู่ติดน้ำใช่ไหมครับน้ำก็ท่วมถึงได้ตลอดนะครับผมทางวัดก็ต้องถมที่นะครับผมถมที่จนจน
อืม ครับ ครับ
ความสูงของระดับพื้นใหม่เนี่ยมันติดกับส่วนที่เป็นพื้นฐานของศาลา ศาลาการประเรียนหลังนี้นะครับผมเห็นไหมครับ
เห็นว่าฝาผนังผนังด้านหนึ่งที่อยู่ติดติดกับน้ำค่อนข้างที่จะเสียหายไปเยอะพอสมควร
ใช่ครับอันนี้ ใช่อันนี้อันนี้ถูกขโมยไปนะครับผมก็เลยเป็นสังกะสีอยู่นะครับผมมาดูอีกแผ่นหนึ่งอ่า
อ๋อครับ ยังไงครับที่เรียกว่าแกะสลักฝาปะกล
ฝาก็คือว่า ผนังฝาทั้งหมดประกลช่องต่างๆเนี่ยครับผม เดิมถ้าศาลาหรืออาคารทรงไทยทั่วไปเนี่ยก็จะไม่สลัก
อืมฮึ
เป็นลวดลายอย่างเก่งก็เป็นตรงเท้าสิงตรงประตูนะครับแต่ศาลาการประเรียนหลังนี้สลักทุกช่อง
ครับ
ที่เป็นพื้นที่ไม้ว่างอยู่ในเป็นช่องสี่เหลี่ยมแนวตั้งแนวนอนเนี่ยสลักเป็นลวดลายมงคลเป็นค้างคาวเป็นลายมงคลแบบจีนหรือไม่เป็นสัตว์หิมพานต์อะไรก็ต่างเนี่ยสลักอย่างวิจิตรอลังการมากนะครับผม
นี่ก็
อันนี้ก็เป็นศาลาที่เราบอกว่าพอระดับ น้ำสูงขึ้นทางวัดก็ต้องถมที่นะครับผมพอถมที่นี่ก็ทำให้ระดับความสูงของศาลานะครับทุกทีเวลาเราเดินนะครับระดับความสูงเราก็จะเห็นฝาสลักได้ระดับที่ระดับสายตาพอดีแต่พอความสูง
อืม ครับ
ถูกถมขึ้นมาเราเดินบนพื้นซีเมนต์ปัจจุบันเนี่ยก็ ศาลาก็ต่ำแล้ว
นี่คือภาพล่าสุดก่อนการบูรณะ
ใช่ครับอันนี้คือเมื่อ
ครับผม
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับผม
ช่วงที่เรามาสำรวจกันก่อนที่จะมีการบูรณะนะครับผม
ใช่ ใช่บริษัทมติชนก็ร่วมกับวัดแก้วไพฑูรย์แล้วก็ญาติโยมศรัทธาชาวชุมชนบางปะทุนนะครับก็มาบูรณะปฏิสังขรณ์ก็มีเลิกการบูรณะก็บวงสรวงวันที่ห้าพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับผมใช้เวลาในการบูรณะก็เกือบ สี่ห้า ปีนะครับจนเสร็จสมบูรณ์นะครับผม
ครับผมอันนี้
อันนี้คือลวดลายที่เห็นว่าจะเห็นไหมครับว่ามีความทรุดโทรมมากนะครับก็คือมีความผุก่อนลายที่เป็นส่วนที่ลายสลักก็มีการก่อนเป็นธรรมดาส่วนที่เห็นสองช่องนี้ก็คือส่วนที่ล่องตีนช้างนะครับผม
อืม
ซึ่งสลักเป็นเรื่องพระสุทนุชาดกนะครับ
ครับ
เดี๋ยวมีตอนอะไรบ้างเนี่ยจะไปชี้ชวนดูบางตอนนะครับผม
อ่าฮะเชิญครับ
อ่านะครับผม
อ่าพี่พี่โหน่งนำชมเลยครับผม
ครับผม
เชิญเลยครับ
อ่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนศาลานะครับผม ศาลาการเปรียญเนี่ยพอออกแบบในปัจจุบันขึ้นมาใหม่นะครับผมจะเห็นว่ามีการเพิ่มพื้นที่ใช้งานของตัวอาคารมากขึ้นก็คือมีการทำเป็นสองชั้นนะครับผมชั้นล่างก็จะเป็นห้องเหมือนห้องปฏิบัติธรรมนะครับผมส่วนชั้นชั้นบนเนี่ยก็เป็นตัว ศาลาไม้เดิมซึ่งยกให้สูงขึ้นมีฐานนะครับผม
นี่เราขึ้นจากทางด้านหน้าใช่ไหมครับ
ใช่มีด้านหน้าก็จะเป็นทางด้านทิศตะวันออกกับทิศตะวันตกนี่เราขึ้นทางด้านทิศตะวันออกนะครับผม
อืมอืม
ก็จะมีบันไดขึ้นทางทิศตะวันออกทิศตะวันตกก็จะไปสู่ตัวอาคารของศาลา ที่ผ่านการบูรณะปฏิสังขรณ์แล้วนะครับผม
นี่นะครับเป็นภาพศาลาการเปรียญหลังจากผ่านการบูรณะมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ครับ ใช่ครับก็เป็นอาคารสองชั้นยกพื้นสูงแล้วมีห้อง ข้างล่างก็เป็นอาคารอเนกประสงค์ตัวอาคารเดิมก็ถูกบูรณะแล้วก็มี กันศาสตร์ระเบียงสามารถเดินชมตัวไม้ไม้สลักได้ทั้งรอบด้านเลยครับผม
ซึ่งขณะนี้เรายืนอยู่ด้านหน้าก็คือตรงไหนนะฮะในในภาพครับผมในภาพ
ใช่ ทิศตะวันออกครับ แต่ตรงนี้ครับผมเราอยู่
โอเค
ทางทิศตะวันออกนะครับเราเข้าไปก็จะมีระเบียงรอบเราสามารถเข้าชมได้ตลอดเลยนะครับผม
เดี๋ยวเราจะลองชมภาพบางภาพนะครับ
ครับ ครับ อันนี้ก็เรามาดูจะเห็นว่าลวดลายมีทั้งสัตว์สัตว์สัตว์ในหิมพานต์นะกินนอนกินนารีพวกลายมงคลต่างๆนะครับผม แล้วก็ส่วน ล่างนี้ก็จะเป็นพวกสลักที่เป็นสุทนุชาดก สุทนุชาดกนี่เป็นชาดกนอกนิบาตครับเป็นปัญญาชาดกซึ่งกล่าวถึงพระสุทนุซึ่งมีความเชี่ยวชาญทางด้านธนูศาสตร์ทางด้านธนูนะครับผมซึ่งพระสุทนุเนี่ยก็มาพบนางจิรประภาซึ่งเป็นเป็นตัวตัว นางเอกอีกในเรื่องนะครับผม แต่ว่าสิ่งที่สำคัญของการเกิดศาลานี้ก็คือว่า ในประวัติชาดกเนี่ยก็คือการพัดพรากคือพระสุนุนางจิรประภาเนี่ยอดีตชาติเคยไปแกล้งสามเณรคือทำเป็นละลอกคลื่นแล้วสามเณรที่พายเรือเนี่ยก็ตกน้ำนะครับพอคราวนี้พระสุนุมานางจิรประภาเนี่ยท่านก็ต้องพัดพรากไปเช่นเดียวกันนะครับผมพระพรากในที่นี้หมายถึงว่าพอท่านนั่งเรือสำเภา
อืม
นะครับผมเรือก็แตกก็ต้องแยกย้ายกันไปนะครับผมเราก็เดี๋ยวจะมาดูภาพที่เป็นเรือสำเภานิดนึงนะครับผม อ่า อันนี้ก็คือ พระเรือพระสุธนุ กับนางจิรประภานะครับกำลังจะนั่งเรือสำเภานะครับผมมีพ่อค้าวานิชก็นั่งเรือสำเภาพอนั่งเรือสำเภาเสร็จนะครับผมช่องต่อไปก็อธิบายว่าเรือสำเภาแตก เห็นไหมครับตรงนี้เป็นระลอกคลื่นนะครับผมตรงนี้เป็นเรือสำเภาแตกนะครับมีเรือสำเภานี่เสากระโดงเรือนะครับผมอันนี้ก็เป็นพระสุธนุเห็นไหมครับกำลังว่ายน้ำไปอีกทางหนึ่งตรงนี้ก็เป็นนางจิรประภาก็กำลังว่ายน้ำไปอีกทางหนึ่งก็แยกจากกันนะครับผมพระสุธนุก็ไปขึ้นอีกเมืองหนึ่งนางจิรประภาก็ไปขึ้นอีกเมืองหนึ่ง แต่ความที่พระนางจิรประภาเนี่ยยังคิดถึงพระสุธนุอยู่เนี่ยพอขึ้นไปอีกเมืองหนึ่งก็ไปสร้างศาลาลงธรรม
อืม
อ่าพอสร้าง
ก็เกี่ยวเนื่องกับการสร้างศาลา
ใช่เกี่ยวกับการสร้างศาลานี้พอสร้างศาลาลงธรรมเนี่ยนางจิรประภาก็ให้วาดจิตรกรรม
ครับ อืม
เกี่ยวกับประวัติของตัวเองและพระสุธนุเนี่ยตั้งแต่พบการรักการแต่งงานกันเนี่ยครับ ในในศาลานี้ด้วยเพื่อว่าเวลาคนผ่านทางมาใช่ครับผมมาพักในศาลานี้
อืม
ดูจิตรกรรม อ่ะคุ้นหน้าคุ้นใครเนี่ยก็สามารถเชื่อมโยงไปถึงพระสวามีได้อะไรอย่างนั้นเป็นต้นครับ
ครับ นั่นคือเหตุผลที่แกะเอ่อ แกะสลักเรื่องสุทนุไว้
ใช่มันอาจจะเกี่ยวข้องกับการที่ญาติโยมรวมกำลัง ให้หลวงปู่บุญนะครับสร้างศาลาการประเรียนหลังนี้นะครับก็เกี่ยวกับศาลาเช่นเดียวกัน
อืม ครับผม ใช่ครับ
พอเรามาดูอันนี้นิดนึงพอนางจิรประภาขึ้นไปที่หนึ่งแล้วครับก็เจอ พระสุธนุก็ไปขึ้นอีกที่หนึ่งนะครับผมสิ่งที่สำคัญก็คือตอนนี้ ลืมลืมแนะนำไปอย่างหนึ่งพระสุธนุมีม้าวิเศษอยู่ตัวหนึ่งเหาะเหินได้นะครับเป็นพาหนะซึ่งเดี๋ยวพระม้าวิเศษนั้นก็ได้ถูกยักษ์ขโมยไปเดี๋ยวจะอธิบายตรงนั้นอีกนิดหนึ่งแต่มาดูตรงนี้ก็คือว่า ศาลาลงธรรม พอพระสุธนุได้ม้าวิเศษกลับคืนจากยักษ์แล้วเนี่ยเหาะมาก็มาลงที่ศาลาหลังนี้
อืม
ซึ่งนางจิรประภาสร้างสร้างไว้ให้ผู้เดินระหว่างทาง มาพักอาศัยใช่ไหมครับผม
มีจิตรกรรมฝาผนัง
ใช่พระสุธนุเห็นจิตรกรรม
อืมฮึ
นึกได้จำได้ว่าเป็นเรื่องของท่านเองเป็นเรื่องของพระองค์เองกับนางจิรประภา
อืม
ก็เจอกับนางจิรประภา
อืม
นะครับผม
เจอแล้วครับเราเจอตรงไหนครับ
เจออ่าวันนี้เราพอมาเจอกันปุ๊บเห็นไหมครับผมก็ไปด้วยกันก็ขึ้นขึ้นม้าเหาะไปด้วยกันกลับไปเมืองนะครับผม
อืม
มีผู้ตั้งข้อสังเกตคือพระอาจารย์นิดซึ่งเป็นพระวัดแก้วไพฑูรย์เนี่ยที่มรณภาพไปแล้วบอกว่าส่วนหนึ่งของการที่หลวงปู่บุญสร้างศาลาการประเรียนเนี่ยนอกจากเกี่ยวกับ พระสุธนุชาดกซึ่งเป็นชาดกที่เกี่ยวกับการสร้างศาลาเนี่ยอาจจะมาถึงหลวงปู่บุญอาจจะมีญาณ ท่านรู้ว่าท่านต้องพลัดพราก
อืม
คือท่านต้องพลัดพรากจากวัดของท่านเนี่ย
ครับ อย่างที่บอกว่าโดนไปอยู่สงขลา
ใช่โดนไปอยู่สงขลานั่นเองนะครับผมโดยรัชกาลที่สี่
ครับ อืมในสมัยรัชกาลที่สี่ครับ
ให้ไปอยู่สงขลานั่นเองครับมีเกร็ดอีกเล็กน้อยว่าตอนอยู่สงขลาเนี่ยรัชกาลที่สี่จะเสด็จไปสงขลาใช่ไหมครับ
ฮะ ครับ
เจ้านาย บางพระองค์เนี่ยให้ไปเอาหลวงปู่บุญเนี่ย ไปอยู่พัทลุงก่อน เพราะว่ารอสี่เสด็จไปก็จะมีฝ่ายในตามไปด้วยใช่ไหมครับผม
อืม
ฝ่ายในเนี่ยก็จะเข้าไปกราบหลวงปู่บุญก็จะไม่งามรอสี่ก็เลยให้
อืม
เชิญหลวงปู่บุญเนี่ยไปอยู่ที่พัทลุงก่อน
อืม
พอท่านเสด็จสงขลาเสร็จแล้วท่านค่อยกลับมา เอาหลวงปู่บุญกลับมาอยู่ที่ สงขลาอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปใน
อืม
ตัวศาลาการประเรียนนะครับผม
แล้วเราเราต้องเข้าทางนี้
ที่เห็นอยู่นั่นก็คือธรรมาสน์สองหลังนะครับผมซึ่งเป็นธรรมาสน์เก่าที่อยู่พร้อมกับศาลาการประเรียนหลังนี้นะครับผมธรรมาสน์หลังหลังทาง ซ้ายมือนะครับก็คือธรรมาสน์ทรงปราสาทนะครับผมส่วนหลังขวาก็คือธรรมาสน์ทรงมณฑปซึ่งสันนิษฐานว่าเป็นธรรมาสน์เก่าตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลายนะครับผมถึงรัตนโกสินทร์นะครับผมซึ่งธรรมาสน์สองหลังนี้ก็ได้ผ่านการบูรณะปฏิสังขรณ์เช่นเดียวกันนะครับผม ครับ อ่านี่ก็คือพระพุทธรูปสมัยสุโขทัยนะครับผมของวัดแก้วไพฑูรย์นะครับผม อ่าเรามาดูที่พระ รูปปั้นพระ ที่อยู่ด้านหน้านี้ครับก็คือรูปปั้นของหลวงปู่บุญนั่นเองนะครับผม พระอธิการบุญเจ้าอาวาสรูปแรกของวัดบางปะทุน หรือในชื่อปัจจุบันก็คือวัดแก้วไพฑูรย์นะครับผม ส่วนลวดลายจิตรกรรมที่สลักบนศาลาการประเรียนนี้ก็จะเกี่ยวกับเป็นลายรดน้ำซึ่ง ผ่านการบูรณะมาแล้วนะครับผมข้างบนก็จะเป็นเกี่ยวกับธุดงควัตรของพระภิกษุสงฆ์นะครับการปรงอสุภะก็คือการปรงศพนั่นเองครับ แล้วจะมาดูสิ่งหนึ่งที่เป็นข้อสันนิษฐานอย่างหนึ่ง ข้อสันนิษฐานอย่างหนึ่งว่า รูปจิตรกรรมนี้น่าจะวาดในสมัยหลังและหลังนี้ก็คือประมาณรัชกาลที่ห้านะครับผมก็คือการที่มีวาดเป็นรูปเรือสำเภานะครับผมอาจจะเป็นวาด ประวัติของหลวงปู่บุญเจ้าอธิการเองในสมัยรัชกาลที่ห้านะครับผมเพราะว่าที่ท่านโดนให้ไปอยู่สงขลานั่นเองการที่วัดบางปะทุนเนี่ยอยู่จาก ทะเลมาไกลหรือแม่น้ำใหญ่มาไกลเนี่ยเรือสำเภาน่าจะเป็นสิ่งที่แปลกใหม่อยู่สำหรับคนที่อยู่คลองลึกนะครับผมแต่มันปรากฏในจิตรกรรมนี้ด้วยก็จะเป็นการวาดเกี่ยวกับประวัติ ของหลวงปู่บุญนะครับผมในช่วงสมัยรัชกาลที่ห้าส่วนเสาภายในศาลาการประเรียนเนี่ยมีตั้งแต่เสาที่จำหลักลายรดน้ำอ่ารดน้ำปิดทองนะครับเป็นรูปพุ่มข้าวบิน หน้าสิงห์นะครับผมแล้วก็ยังมีเสาที่วาดเขียนเป็นลายมังกร เสาที่วาดเขียนเป็นลายมังกรนะครับอันนี้ก็เป็นการบูรณะซึ่งเราก็วาดขึ้นตามลายแบบเดิมของเสาเดิมที่วัดแก้วไพฑูรย์ก่อนที่จะมีการบูรณะก็มีเป็นรูปลายเสาเป็นรูปมังกรนะครับผมซึ่งมีทั้งหมดเจ็ดต้นด้วยกันและมีบางส่วนของเสาเนี่ยเป็นรูป ออกตัวเป็นตัวบุคคลเช่นเป็นยักษ์ เป็นตัวพญานาคนะครับผมซึ่งมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่ง นะครับผมอันนี้ เหมือน มีญาติโยมมาร่วมกันสร้างศาลาคนเนี่ยหลายแบบมีจีนมีอะไรด้วยนะครับผมอ่าอันนี้ เป็นออกรูปแบบเป็นบุคคลนะครับผมเห็นไหมครับตัวจะเป็นพญานาคหรือมังกรอยู่แต่ตัวส่วนองค์ข้างบนก็จะเป็นรูปบุคคลนะครับอันนี้เป็นนาคผู้หญิงนะครับผม ส่วนอันนี้ เราจะเห็นว่า ตัวเป็นนาคแต่ส่วนหัวจะเป็นช้างนะครับผมก็ออกตัวเป็นช้างนะครับผมอาจจะเป็นพวกในสัตว์หิมพานต์ด้วยนะครับผม อ่า อันนี้ก็ อันต่อไปก็จะเป็นการออกตัวเป็นรูปบุคคลเห็นเครื่องทรงศีรษะนะครับเป็นรูปพญานาคนะครับผมก็สะท้อนว่าอันนี้คือส่วนของรูปวาดพญานาคนั่นเองครับแต่ข้างบนเป็นบุคคลครับ ต่อไปก็จะเป็นออกตัวเป็นยักษินีนะครับคือยักษ์ผู้หญิงนะครับ ตัวเป็นยักษ์แต่ว่าก็ออกเป็นพญานาคหรือมังกรนะครับผม ครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็มีสลักอยู่แต่ที่สำคัญเสาต้นที่สำคัญก็คือเสาทางด้านทิศตะวันออกนะครับผมเสาต้นนี้ เป็นเสาที่ออกลายเป็นรูปพญานาค น่าจะเป็นเสาประธานของอาคารหลังนี้นะครับผมคือเป็นเสาเอกนี่เลยเพราะว่าอยู่ทางด้านทิศตะวันออกการออกลายเนี่ยเป็นรูปพญานาคแล้วก็มีสัตว์ เป็นพวกเงือก เป็นพวก สัตว์ ครึ่งคนครึ่งบุคคลเป็นรูปคนเป็นรูปสัตว์น้ำด้วยอยู่เนี่ยนะครับเป็น เป็นการเกี่ยวพาราศีระหว่างหอยนะครับดูข้างบนเป็นหอยนะครับผม เกี่ยวพาราศีระหว่างหอยนะครับผม ก็นะครับก็คือแสดงถึงความ เกี่ยวข้องกับน้ำซึ่งอาคารศาลาการเปรียญวัดแก้วไพฑูรย์เนี่ยก็อยู่ติดกับคลอง บางปะทูนเช่นเดียวกันนะครับผมครับต่อไปเนี่ยเราจะเห็นที่ว่าเราจะออกไปนอกทางนี้จะมีการเริ่ม บรรเลงเพลงปี่พาทย์กันแล้วนะครับผมการบรรเลงปี่พาทย์อย่างนี้เดี๋ยวช่วงประมาณ ต่อไปคุณสุจิตวงศ์เทศก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการบรรเลงปี่พาทย์นะครับผม เดี๋ยวดูก่อนลงไปเรามาดูหน้าบันของศาลาการเปรียญวัดแก้วไพฑูรย์นะครับก็สลักลายตามรูปแบบเดิมเห็นว่ามันมีช่องแบ่งสามเหลี่ยมนะครับก็เป็นความนิยมอย่างหนึ่งของช่วงสมัยรัชกาลที่สามซึ่งเราก็ถอดแบบจากลายเดิมซึ่งว่าเห็นเป็นลายดอกพุตานแล้วก็มีช่องสามเหลี่ยมเป็นเส้นอยู่นะครับผม